สวัสดีครับผมมาถึงแล้วกับสินค้าที่สั่งออนไลน์มาใช้ในสวนนะครับ ซึ่งในการสั่งซื้อของออนไลน์เนี่ยเราอย่าลืมถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะครับ ถ่ายวิดีโอตั้งกล้องถ่ายไว้แล้วก็แกะดูข้างในนะครับ ให้มีชิ้นส่วนตามที่เราสั่ง เพราะว่าเราจะสามารถเคลมคืนร้านค้าได้นะครับ อันนี้เป็นพัดลม DC นะครับ ผมเห็นราคามันถูกดีก็เลยสั่งซื้อมาใช้งาน ก็มาพร้อมกับอุปกรณ์ครบ มีปากคีบพร้อมแท่นพัดลม แล้วก็มาพร้อมใบพัดอุปกรณ์ครบเลยนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่เยอะหรอก เป็นพัดลม DC ขนาด 12 โวลต์ 15 วัตต์นะครับ กินกระแส 1.5 แอมป์ ได้มาก็ทำการประกอบเลยครับ ตามคลิปนี้เลย ก็ทำการติดตะแกรงหลังแล้วก็ล็อกให้แน่นนะครับ จากนั้นก็ใส่ใบพัด แล้วก็หมุนล็อกเข้าไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ทวนเข็มนาฬิกาก็เป็นการล็อกใบพัดเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ใส่ตะแกรงนะครับ มันจะมีพลาสติกครอบตะแกรงตัวนี้ก็ใส่ยากหน่อยต้องใจเย็นค่อยๆใส่นะครับ มันจะตรงล็อกของมันก็หมุนให้แน่นตัวนี้เป็นแจ็คเสียบด้านหลังนะครับ เป็นไฟ AC บวกลบเข้าแจ็คด้านหลัง เขามีปากคีบมาให้ ผมก็เอาไปทดสอบกับแบตเตอรี่ 100 แอมป์ 12 โวลต์นะครับ ผลก็เป็นอย่างที่เห็นครับ เปิดแค่เบอร์ 1 เบอร์ 2 เนี่ย ถือว่าแรงมากๆเลย ตัวนี้เอาไปใช้ในสวนนะครับ ในช่วงหน้าแล้ง เพราะว่ามันประหยัดไฟดี เป็นพัดลม DC นะครับ หรือจะใช้กับแบตเตอรี่เครื่องพ่นปุ๋ยธรรมดาก็ได้นะครับ ตัวนี้แบตลิเธียม 12 โวลต์ 16 แอมป์นะเป็นแบตเครื่องพ่นปุ๋ยพ่นยาเรานี่แหละ ก็มาคีบใช้งานได้ ความแรงเนี่ยถือว่าแรงมากนะครับ ก็มีปุ่มสวิตช์ปิดเปิด ปุ่มเร่งรอบ 1 2 3 อยู่ตรงจุดนี้ที่เดียวนะครับ ถ้าเสียจุดนี้ก็ซ่อมง่ายนะครับ อะไรก็ไม่ยาก มอเตอร์ก็น่าจะหาเปลี่ยนได้ง่ายนะครับเป็นพัดลม DC ใช้ไฟ DC เท่านั้นนะครับ อย่าไปเสียบกับไฟบ้านนะ เป็นพัดลมกระแสตรงนะครับ เป็นมอเตอร์กระแสตรง เราใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ก็ได้ แต่แผงโซลาร์เซลล์ต้องผลิตมาอยู่ที่ประมาณ 12-15 โวลต์นะครับ ถ้าแผงเราใหญ่เราก็สามารถใช้ buck converter ลดแรงดันลงมาได้ ก็ใช้กับพัดลมตัวนี้ได้นะครับ หรือจะใช้กับแบตเตอรี่หิ้วไปไหนมาไหนสะดวก เอาไปตั้งไว้จุดไหนของสวนก็ได้ ใช้แบต 12 โวลต์ แบตเครื่องพ่นปุ๋ยของเรานี่แหละแค่ลูกเดียวนะครับ จะเปิดได้นานไหมก็ขึ้นอยู่กับความจุของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ อย่างแบตที่ผมใช้เนี่ยเป็นแบตลิเธียม 12 โวลต์ 16 แอมป์ก็ใช้ได้นู่นแหละหลายชั่วโมงเลยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าในราคาหลักร้อย อันที่จริงมันเกือบ 500 บาทนั่นแหละ แต่เราก็เลือกซื้อ ช่วงที่เขามีโปรนะครับ ช่วง Payday อะไรต่างๆ ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ อย่างเช่น Shopee Lazada ก็มีขายนะครับ ตัวนี้ประกอบใช้งานง่าย น้ำหนักเบา แต่ยอมรับว่าพัดลมแรงมากๆเลย อันนี้ทดสอบใช้งานมาตั้งแต่เช้าจนถึง ประมาณบ่าย 3:30นะครับ ใช้งานมาต่อเนื่อง มอเตอร์ไม่เกิดความร้อน แล้วก็แรงน้ำหนักเบากระทัดรัด แต่มอเตอร์แรงมากนะครับ เป็นพัดลม DC ใช้กับไฟ DC เท่านั้น อย่าใช้กับไฟ AC นะครับ แล้วก็โวลต์เนี่ยมันเป็น 12 โวลต์ 15 วัตต์นะครับ กินกระแสอยู่ที่ 1.5 แอมป์เท่านั้นเอง ถ้าเรามีแผงโซลาร์เซลล์ไม่มีแบตอยากใช้กับแผงก็ได้นะครับ แผง 600 วัตต์ก็ได้ แต่เราต้องมี buck converter ลดแรงดันแผงลงมาถึงจะใช้กับอุปกรณ์ 12 โวลต์หรือ 24 โวลต์ได้ ซึ่งผมก็เคยทำไปหลายคลิปแล้วนะครับ อันที่จริงก็สั่งซื้อเป็นมอเตอร์มาประกอบใส่พัดลมไฟ AC เราได้นะครับ เปลี่ยนมอเตอร์ได้ แต่ตัวนี้เห็นราคามันถูกนะครับ ได้อุปกรณ์ครบ แล้วก็แรงดีด้วย ก็เลยสั่งซื้อมาติดสวนไว้ หากสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ตรงคำบรรยายใต้คลิปนี้เข้าไปอ่านรายละเอียดก่อนตัดสินใจได้เลย สวัสดีครับผม